แกะกล่อง iPhone สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม มาดูกันว่าเราจะได้เครื่องล็อตไหนนะครับ เป็นเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ ตัวนี้นี่ผมซื้อมาจากของ Studio เซเว่น เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เครื่องล็อตไหนนะครับ ตัวนี้นี่ได้มาราคาถูกใจเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว iPhone สิบเอ็ด ในปีนี้นะครับ เป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุด เป็น iPhone ที่แบบยังใช้งานได้ดีในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้ล็อตผลิตไหนนะครับ เก่าเก็บหรือว่าตัวรุ่นใหม่ เห็น Apple เขาบอกว่ามันเลิกผลิตไปแล้วเนาะ ไม่มีขายตาม Apple Store แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย นี่ครับในกล่องนี่ แพ็คมามีบับเบิ้ลใหญ่บึ้มหนึ่งอัน แล้วก็นี่ครับ พันมาอย่างดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวมาดูลองแกะพร้อมกันไปเลยแกะมาในกล่องนี้เขาก็จะมีใบเสร็จใบกำกับภาษีไว้ให้นะครับ เรามาดูล็อตการผลิตดีกว่าครับว่าตัว iPhone สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราจะได้ล็อตการผลิตของเดือนไหนนะครับ เป็นของเก่าเก็บหรือว่าของใหม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดพวกบาร์โค้ดไปก่อน อ่านี่ครับ เราได้ล็อตผลิตวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองห้าหกหก เลยครับ เป็นล็อตผลิตใหม่เลยนะครับ อ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งเรามาดูอีกตัวหนึ่งบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อตเดียวกันครับ ผลิตวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นล็อตผลิตใหม่ของปีนี้เลยนะฮะ นี่ ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เขาตัดพวกหัวชาร์จออกนะครับ ก็จะแถมแค่สาย Lightning มาให้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการเช็คล็อตการผลิตของ iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิก ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นล็อตใหม่ผลิตวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองครับ เวลาใครไปซื้อก็ดูนะครับว่าได้เป็นของใหม่จริงๆ ไม่ได้แบบเป็นของค้างสต็อกนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตามไปหาซื้อดูกันได้ครับ ตอนนี้ผมได้มาราคาดีมาก สำหรับคลิปนี้แกะกล่องของ iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าจะได้ล็อตการผลิตของปีไหนนะครับ เป็นของเก่าเก็บหรือเปล่า เราก็ได้รู้กันแล้วครับว่ามันเป็นของใหม่ครับ ผลิตใหม่จาก Apple เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ